ที่คนไทยเกี่ยวข้องกับวงจรหนี้ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดทำงาน แก่เฒ่าก็ยังติดหนี้อยู่ อันนี้มันสะท้อนอะไร
การที่หนี้สัมพันธ์กับเราตั้งแต่จุดเริ่มต้น มันก็อาจจะมองเป็นภาระแล้วก็ถมขึ้นทุกวันซึ่งไม่รู้จะใช้หมดไหม ซึ่งเวลาเรามองคนเป็นหนี้ตอนนี้เนี่ยใช้เงินเกินตัว ฟุ่มเฟือย ไม่รับผิดชอบต่างๆ เพราะความโลภความอยากมีจริงไหมคำตอบก็คือมีจริงๆ แต่ว่าจริงๆมันมีอีกสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือคนเป็นหนี้เพราะว่าเป็นความจำเป็น ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงบริการทางการเงินที่ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น หนี้มันคือโอกาส ถ้าเราจะไม่สามารถกู้เงินได้เลย โอกาสที่คนในสังคมนี้จะมีบ้านแทบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เมื่อเขาเข้าถึงแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันก็ไม่ง่าย เพราะตลาดมันถูกผูกขาดโดยระดับบน เข้าถึงหนี้ได้ แต่สุดท้ายปัญหาหนี้ก็จะไม่มีวันจบ สุดท้ายมันเป็นความล้มเหลวของระบบทั้งหมดที่มันกลายเป็น มันไปลดภาระความรับผิดชอบของรัฐ
ค่ะ
แต่ว่ามันถูกไปเพิ่มภาระความรับผิดชอบให้กับบุคคล
ค่ะ
และก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนจนหนี้ท่วม
วันนี้ทางสำนักข่าว Today นะคะ รายการ TOMORROW ค่ะ อยากชวนคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของหนี้เนาะ จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยคุยเรื่องหนี้กันไปหลากหลายแง่มุมแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเชิงของ personal finance นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องหนี้ในมิติที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างประเทศไทย และตอบคำถามว่าทำไมคนไทยเราถึงต้องเข้าไปอยู่ในวงจรหนี้ตลอดชีวิตนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มาพูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดรธานีชัยวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับครับ
ค่ะ เริ่มแรกเลยอยากจะให้อาจารย์พูดถึงความคิดเห็นอย่างนี้หน่อย ที่คนไทยเกี่ยวข้องกับวงจรหนี้ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดเลยเนาะ ทำงานแก่เฒ่าก็ยังติดหนี้อยู่ อันนี้มันสะท้อนอะไรเห็นอะไรบ้างคะตรงนี้
มุมแรกก็คือว่าเวลาที่เรามองเรื่องหนี้ เราชอบนึกถึงเฉพาะหนี้สิน หนี้สินแปลว่าหนี้ที่เกี่ยวพันกับสินที่มันมีมูลค่า ก็คือหนี้ที่เกี่ยวกับการกู้เงิน การใช้จ่ายต่างๆ อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของหนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งถ้ามุมมองแรกที่จะมองก็คือหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของสังคมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในมุมมองที่หนึ่งถ้าเรามองภาพแบบนี้ก็คือว่าแปลว่าหนี้เนี่ยมันคือภาวะของการขอยืมและความรับผิดชอบที่ต้องใช้คืน ซึ่งสิ่งนี้เป็นความสัมพันธ์ปกติของมนุษย์
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามองในอีกมุมที่สองที่จะเกี่ยวพันกับหนี้ที่อาจจะมีผลกับการใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตซึ่งเป็นหนี้สมัยใหม่ หนี้มันคือโอกาส หมายความว่าคนที่ไม่สามารถเรียนหนังสือได้ในระดับที่สูงขึ้น กู้ยืมหนี้ก็ได้ เพื่อได้เรียน คนที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีค่ารักษาค่อนข้างแพงคุณภาพดีเนี่ย ก็มีโอกาสเข้าถึงได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในประเด็นที่สองก็เลยอยากจะชวนมองให้เห็นก่อนว่าการที่หนี้เกี่ยวพันกับเราตั้งแต่เริ่มต้นใช้ชีวิตตั้งแต่แรกเนี่ยจนไปนานๆ อีกด้านหนึ่งมันก็อาจจะสะท้อนบริการทางการเงินที่เราเคยถกเถียงแล้วก็ต่อว่าว่ามีความเหลื่อมล้ำเข้าถึงไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนบางกลุ่ม อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนกว้างขึ้น
ค่ะ
ครับ
หลาย ๆ ประเทศที่เขามีสวัสดิการที่ดีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เทียบกับประเทศไทยเนี่ยเขามีหนี้สัดส่วนที่น้อยกว่าเราด้วยไหมคะ
จริงๆคำตอบแรกเลยคือใช่ และโดยหลักการพึงเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เพราะว่ารายจ่ายบางเรื่องของประเทศเราเนี่ยมันกลายเป็นความรับผิดชอบของ
ส่วนบุคคล
ปัจเจกบุคคลใช่ อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล ถ้าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลดีกว่านี้ การเข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมแล้วก็ฟรีจริงๆ หรือแม้แต่การจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้น อันเนื่องจากบางส่วนเป็นความรับผิดชอบของรัฐ และไม่ควรตกเป็นภาระของปัจเจกบุคคล มันไม่ควรไปเป็นหนี้ของประชาชน
ค่ะ คือพอเราเทียบกับศักยภาพของประเทศไทยเราเอง เรื่องของรายได้ประเทศเรา ศักยภาพของเรา หนี้ครัวเรือน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี เนี่ยถือว่าสูงมากไหมคะอาจารย์
จริงๆเวลาเราจะบอกว่ามันสูงไหม มันจะเทียบกับความสามารถในการชำระหนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเช่นหลายประเทศบางประเทศเนี่ยก็สูงกว่านี้ แต่ว่าถ้าเขามีความสามารถในการชำระหนี้ได้สูงก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นถ้ามองประเทศไทยในแง่ว่าถ้าในช่วงเศรษฐกิจเรากำลังโตขึ้น หรือถ้าเรามองไปในอนาคตแล้วเศรษฐกิจเราจะขยายตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นไร
แต่ตอนนี้
เพราะว่าเราอาจจะมองไปในอนาคตแล้วมันมึนๆอยู่ว่าไม่รู้ว่ามันจะสูงขึ้นไหม แต่ว่ามันก็เลยกลับมาทำให้ตัวเลข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะ สัดส่วนก้อนใหญ่ของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกือบเกือบครึ่งหนึ่งมันคือบ้าน
เกือบเกือบห้าสิบ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ คือบ้าน
ค่ะรองลงมานี่เป็นอะไรคะอาจารย์
เพราะฉะนั้น ถ้าใหญ่ๆเลยก็คืออ่าหนี้บ้านแล้วก็หนี้รถยนต์เนี่ยใหญ่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่คนกู้ซื้อเมื่ออยากจะสร้างครอบครัว
ใช่ครับ ซึ่งความน่าสนใจของสองเรื่องนี้ที่เป็นคุณลักษณะพิเศษของประเทศไทยนะครับ เท่าที่เราเราดูข้อมูล เอ็น ซี บี ก็คือว่าหนี้รถยนต์เราเยอะมาก ซึ่งมันเกี่ยวพันกับบริการสาธารณะที่ไม่ดี ในขณะเดียวกันหนี้บ้านเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับราคาบ้านผลตอบแทนต่างๆที่เกี่ยวพันกับการมีที่ดินที่อยู่อาศัยเนี่ยมัน
ค่ะ
เข้าถึงได้ยาก จริงๆหนี้บ้านเราเหมือนก้อนมันจะใหญ่นะครับ แต่ว่าจำนวนคนเข้าถึง ไม่มาก ถ้าดูมูลค่าเนี่ยหนี้บ้านเยอะกว่า อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะบ้านมันมูลค่าเยอะ แต่ถ้าดูจำนวน transaction เนี่ย รถจะเยอะ แต่โดยปกติรถมีโอกาสเยอะกว่าบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเทียบระหว่างประเทศเนี่ย จำนวน transaction รถเราเยอะ เมื่อเทียบกับบ้านนะครับ เยอะกว่าต่างประเทศมากจริง ๆ คือ credit market เนี่ยมันเป็น infrastructure แบบนี้ ที่เราเคยไปมองแค่ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต แต่ว่าการเข้าถึงบริการทางการเงินหรือการมีหนี้การเข้าถึงเครดิตเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น infrastructure ในการสร้างการเติบโตหรือการมีชีวิตที่ดีของคนคนนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเอาจริง ๆ แล้วทุกคนพึงมีโอกาสได้รับเครดิตเท่าที่ตนเองมีศักยภาพในการคืนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็น infrastructure พื้นฐาน ซึ่งมันแปลว่าสัมพันธ์กับอย่างอื่นด้วย ในแง่ว่าถ้าสาธารณสุขเราดีไม่พอหรือแพงเกินไป การศึกษาเราแพงเกินไป การเดินทาง การกระจายความเจริญที่ทำให้ราคาที่ดินไม่กระจุกตัวอยู่ในบางที่ หรืองานไม่กระจุกตัวอยู่ในบางที่ที่ทำให้ตลาดอสังหามันเติบโตเฉพาะจุดแล้วกลุ่มทุนได้กำไรมหาศาลจากการลงทุนตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
หนี้เราคืนลดลง จริงๆ ถ้าถ้าเราสรุปแบบนี้เราจะเห็นภาพทั้งหมด แต่เราจะแก้ไม่ได้ คือเราจะแก้ยากมากเพราะว่าสุดท้ายมันเป็นความล้มเหลวของระบบทั้งหมดที่มันกลายเป็นมันไปลดภาระความรับผิดชอบของรัฐ
ค่ะ
แต่ว่ามันถูกไปเพิ่ม ภาระความรับผิดชอบให้กับ บุคคล
ค่ะ
และก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าทำไม คนจนหนี้ท่วม
แสดงว่าพวกสวัสดิการรัฐหรือว่ากระทั่งรายได้ของคนไทยเรากับค่าครองชีพในปัจจุบันหรือกระทั่งสิทธิ์ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอะไรต่างๆมันมีผลหมดเลยที่ทำให้คนเป็นหนี้
ใช่ครับ ซึ่งเวลาเรามองคนเป็นหนี้ตอนนี้เนี่ย เวลาสังคมมอง มันอาจจะมีมายาคติเรื่องของ ใช้เงินเกินตัว ฟุ่มเฟือย ไม่รับผิดชอบต่างๆ แต่ว่าเราอาจจะต้องมองคนเป็นหนี้เนี่ยมันมี หลากหลายกลุ่ม ถามว่ามีคนเป็นหนี้ที่ใช้เงินเกินตัว เพราะความโลภความอยากมีจริงไหมคำตอบก็คือมีจริงๆ แต่ว่าจริงๆมันมีอีกสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือคนเป็นหนี้เพราะว่า เป็นความจำเป็น ใช้จ่ายวันต่อวันอยู่ดีๆ วันหนึ่งคนที่บ้านป่วยเข้าโรงพยาบาลไป เอาว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายค่ารักษา แต่ว่าคนนั้นเนี่ยทำงานไม่ได้ไปสักเดือนหนึ่ง รายได้ก็ไม่พอละ พนักงานมนุษย์เงินเดือนจำนวนมากที่ทำงานในเงินเนี่ยจำเป็นต้องมีความคล้ายหรือความเหมือนกับการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ไม่ได้หมายถึงว่าเห็นคนใช้กระเป๋าใบละแสนแล้วเราต้องแสนตามเขา วันที่ไปกินข้าวเย็นของพนักงานออฟฟิศทุกวันที่ไม่ได้กินข้าวริมถนน เพราะว่ารายได้เราน้อยเนี่ย กินในร้านอาหารอยู่สักสัปดาห์ละครั้ง เราจะไม่ไปจริงๆเหรอ
มันก็ต้องมีบ้าง
เราจะ เขามีกิจกรรม ออกไปข้างนอกเราไม่ไปเหรอ เรา ก็ต้องคุยกับคนอื่น เพราะฉะนั้นรายจ่ายเหล่านี้เนี่ยถ้าในทางพฤติกรรม เราอาจจะไม่ได้มองมันว่าเป็นรายจ่ายเพื่อความฟุ่มเฟือย แต่ว่าเป็นรายจ่ายเพื่อ ทำให้เราเสมอเหมือนกับคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้ามองในมุมพฤติกรรมมันเป็นรายจ่ายจำเป็น เรามีชีวิตอยู่แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างที่เราไม่ไม่ลำบากเกินไป
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้เงินยังไงก็ได้ให้เราสบายหรือในอีกด้านหนึ่งการบังคับตัวเองเพื่อบีบรัดโดยไม่มีรายจ่ายเพื่อการเข้าสังคมเลยเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะทรมานเกินไปสำหรับคนจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันลักษณะของไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็เกี่ยวกับหนี้ซึ่งอันนี้มันทำให้รายจ่ายในภาพรวมของคนทุกคนเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
พอมันสูงขึ้นปุ๊บมันก็ขยับบรรทัดฐานทางสังคมในการมีไลฟ์สไตล์ที่กลายเป็นมันใช้เงินเยอะขึ้นมันก็จะขึ้นไปทั้งระบบทีนี้หนี้มันก็ขึ้นไปทั้งก้อนเหมือนกัน
ค่ะ คนยุคนี้เขาก็จะมีทัศนคติต่อหนี้ที่เปลี่ยนไป เรื่องปกติในชีวิตไปแล้ว อาจจะต่างจากคนบางกลุ่มที่มองว่าหนี้มันคือตัวร้ายอย่างเงี้ย อาจารย์คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันมีการเปลี่ยนพอสมควรคือสมัยก่อนใช้เงินแต่พอตัวอย่าไปสร้างหนี้นะถ้าสร้างหนี้ก็สร้างหนี้เท่าที่จำเป็น
ค่ะ
การต้องไปรบกวนคนอื่นทั้งหลายเนี่ยคือมันมีความรู้สึกของการก่อหนี้ว่ามันเป็นบาปไม่ค่อยอยากจะทำเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ผ่านมาจนถึงยุคช่วงสักอ่าประมาณสักปีสี่สิบที่ช่วงวิกฤตนี่ก็เป็นเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนก็คือขยับมาแล้วก็คือบทบาทของธนาคารมันเติบโตขึ้นจากการยืมเงินที่รู้สึกว่าเป็นบาปมันก็เลยกลายเป็นการการกู้ยืมเงินในเชิงระบบเพราะฉะนั้นหนี้มันก็คือเป็นไปเพื่อเพื่อการสร้างผลประโยชน์การลงทุนต่างๆหนี้จากการลงทุนมันก็ขยับมาถึงปัจจุบันที่มันสามารถเป็นหนี้เพื่อการบริโภคได้คนก็มองหนี้เป็นเสมือนรายจ่ายเพื่อความสุขหรือหนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเพราะฉะนั้นหนี้เนี่ยจริงๆมันก็จะกลับไปเรื่องเดิมว่าถ้าจัดการให้ดีหนี้ก็สร้างโอกาสแล้วก็สร้างความเท่าเทียมได้แต่ถ้าจัดการไม่ดีหนี้ก็จะเป็นภาระซึ่งไม่ใช่สุดท้ายมันจะไม่ได้เป็นภาระของความรับผิดชอบของคนที่กู้อย่างเดียวแต่มันจะก็จะกลับมาเป็นภาระของคนอื่นแล้วก็ภาระของรัฐด้วย
ค่ะ แล้วคำพูดที่บอกว่านี่คือบันไดเปลี่ยนชนชั้นนะคะ สิ่งนี้มันสะท้อนอะไรในสังคมไทยเรา
สังคมไทยมีความเหลื่อมล้ำเยอะนะ
ค่ะ
แล้วพอมีความเหลื่อมล้ำเยอะเนี่ยแปลว่าการกระจุกตัวของไม่ใช่แค่รายได้การกระจุกตัวของทรัพย์สินและทรัพยากรเนี่ยอยู่แค่กับคนบางกลุ่มระดับขั้นที่สูงกว่าอันนี้แปลจากภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้หมายความว่าใครสูงใครต่ำแต่ว่าอยู่ในระดับคนจนทีนี้ถามว่าคนที่อยู่กลางหรืออยู่ล่างเนี่ยถ้าคาดหวังจะมีโอกาสเติบโตทั้งในหน้าที่การงานทั้งรายได้ในชีวิตเนี่ยก็นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ ที่เป็นโอกาสเขา
ทำให้เขาสามารถเลื่อนระดับตัวเองได้
มีโอกาส แต่เมื่อเขาเข้าถึงแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันก็ไม่ง่าย เพราะตลาดถูกผูกขาดโดยระดับบน ซึ่งมันก็จะกลับมาเป็นเรื่องของ การที่ คนจำเป็นต้องใช้หนี้และสุดท้ายกลายเป็นหนี้เสียจำนวนมากมายก็สะท้อน
ค่ะ
อ่าความเหลื่อมล้ำทางด้านโอกาสของความสำเร็จในการทำธุรกิจเช่นกัน อันนี้ก็จะไปเกี่ยวพันกับพวกกฎหมายแข่งขันทางการค้าหรือกฎหมายคุ้มครองผู้ประกอบการรายย่อย
ก็จะหลากหลายประเด็นจริงๆอยู่เบื้องหลังอีกหลายเรื่องเลยนะคะการที่เราคุยกันตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ถ้ามองในภาพว่าพยายามพาดูที่ไม่ใช่มายาคติที่เรามันจะบอกว่าคนเป็นหนี้ก็ไม่รับผิดชอบใช้เงินเกินตัววางแผนการเงินไม่เป็นแต่จริงๆมันมีโครงสร้างใหญ่ที่รองรับเรื่องเหล่านี้มากกว่านั้น
เป็นเรื่องมากกว่าที่เราเห็นว่าไม่บริหารไม่มีวินัย
ครับ
ความเหลื่อมล้ำของภาระหนี้ที่ ที่อาจจะส่งผลมากเป็นพิเศษสำหรับคนบางกลุ่มโดยเฉพาะคนที่อาจจะ ไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเอฟเฟกต์ต่อเรื่องนี้มากแค่ไหนคะ
เดี๋ยวนี้เรามักจะใช้คำว่าประชากรกลุ่มเปราะบาง เวลาที่เรานิยามคำว่าเปราะบางเนี่ยก็คือคนที่เมื่อเผชิญกับสภาวะความล้มเหลวหรือเกิดช็อกอะไรบางอย่างขึ้นเขาไม่สามารถฟื้นคืนจากช็อกนั้นได้อันนี้เราเรียกว่าเปราะบางก็คือช่วงนี้กระแทกปุ๊บแตกเลยเขาจะเกิดภาระหนี้และหนี้นั้นจะเป็นหนี้ระยะยาวทั้งชีวิตเขาซึ่งเขาอาจจะคืนหนี้ไม่ได้แต่ว่า เขาจะมีภาระในการผ่อนดอกไปเรื่อยๆความเปราะบางจำนวนมากเนี่ยมันเกิดจากการบริหารจัดการที่อาจจะดีไม่พอโดยหลักเพราะว่าการให้การศึกษาที่ดีไม่พอตลาดงานที่ไม่เป็นธรรม บริการสาธารณสุขที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะมีโอกาสที่เป็นหนี้ระยะยาวแล้วเมื่อเขาเป็นหนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะยิ่งไม่สามารถฟื้นคืนกลับสู่ภาวะปกติได้
ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มเปราะบางในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมากด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับและผมว่าความน่ากังวลคือจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เราพูดถึงความเปราะบางเนี่ยเรามักจะมองถ้าในมุมเศรษฐกิจก็คือเรามองเรื่องความยากจน
ค่ะ
อ่าและจริงๆในอีกด้านที่ซ่อนอยู่ในความยากจนคือ ความ ไม่มีศักยภาพหรือมีความสามารถไม่มากนักในการหารายได้ระยะยาว ซึ่งซึ่งมันจะซ้อนอยู่กับความยากจนและในอนาคตเนี่ยคนกลุ่มนี้จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ตลาดงานที่ผูกขาดมากๆตลาดการลงทุนหรือตลาดการทำธุรกิจ ที่มัน ถูกครอบครองโดยผู้ประกอบการขนาดใหญ่เกือบทั้งหมด มันก็ยิ่งมีช่องของการเติบโตของรายเล็กลดลงเรื่อยๆเพราะว่าหนี้เนี่ยสัมพันธ์กับโอกาสมากๆเหมือนกับตอนแรกที่พัดพูดถึงว่าการสร้างหนี้มันคือการสร้างโอกาสของการเติบโต
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะเพราะว่าในด้านหนึ่งเนี่ยหนี้มันคือกู้วันนี้แล้วเราคาดหวังระยะยาวที่จะใช้หนี้ก้อนก้อนเนี้ยให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วเราก็คืนทั้งดอกเบี้ยและเงินกู้ก็คือเราคาดหวังโอกาสแต่ทีนี้ในสังคมที่โอกาสมัน แคบลงเรื่อยๆเนี่ยเพราะมันมีการผูกขาดของผู้ประกอบการขนาดใหญ่ กลุ่มทุนทางการเมืองหรือว่าการเปิดให้ต่างชาติบางกลุ่มเข้ามาทำธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรมโอกาสมันแคบลงเรื่อยๆมันก็หมายความว่าแม้จะเข้าถึงหนี้ได้มากขึ้นแต่โอกาสที่จะใช้หนี้ให้เกิดประโยชน์และไม่เป็นหนี้เสียเนี่ย มันก็ยากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันทีนี้ถ้าเรายังมีการผูกขาดของทุนหรือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่มัน coverage คือการครอบคลุมตลาดเกือบทั้งหมดจนแทบจะไม่เหลือช่องว่างให้เติบโตได้เนี่ยเข้าถึงหนี้ได้แต่สุดท้ายปัญหาหนี้ก็จะไม่มีวันจบ
ประเทศไทยเราตอนนี้เนาะทั้งเรื่องของการควบคุมกลุ่มทุนเองก็ไม่ได้เคร่งอะไรหรือกระทั่งเรามีโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีวัฒนธรรมหนี้อะไรที่มันเฉพาะตัวเรามากๆเลยเนี่ยอาจารย์คิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะควบคุมได้ยากไหมคะสำหรับเรื่องนี้
ถ้ามองในแง่อ่าอำนาจนะ ก็อาจจะยากในแง่กลุ่มทุนก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของนโยบายรัฐแต่ว่าถ้ามองถอยไปอีกด้านหนึ่งในแง่หลักการนะครับการขยายตัวของกลุ่มทุนเนี่ยมันหมายถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันว่าเติบโตต่ำที่สุดในอาเซียนปีหน้าเราอยากโตเยอะขึ้นมันคือความหมายเดียวกับความพยายามให้ กลุ่มทุนเขาสามารถขายของได้มากขึ้น
เติบโตขึ้น
ใช่ครับโดยเฉพาะใน ในช่วงเวลาที่เราอาจจะส่งออกและแข่งขันระหว่างประเทศได้ไม่ไม่ดีนักเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นพาราด็อกซ์อยู่ระหว่างไปคุมทุนนิยมปุ๊บถ้าคนใช้จ่ายน้อยลงโกรธก็จะตกแต่จริงๆหนี้ก็พึงควรจะลดนะครับ
ถ้าถามว่าคนไทยเรามีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นจากวงจรหนี้ในเจเนอเรชันเราเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
นี้ต้องอยู่ที่เรานิยามวงจรหนี้ครับจริงๆเราเราควรมีหนี้ เท่าที่เราจะจ่ายได้และหนี้ควรจะหมดไปเมื่อเราเสียชีวิตลงถ้าเราจะไม่สามารถกู้เงินได้เลย โอกาสที่คนในสังคมนี้จะมีบ้าน แทบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหลายประเทศเนี่ยครับถ้าสมมติว่าบริการขนส่งสาธารณะดีเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยคนจะเข้า ถึงหนี้บ้านเนี่ยอายุประมาณยี่สิบต้นๆนิดๆของเราเนี่ยถือว่าเข้าช้ายี่สิบต้นๆและเขาจะผ่อนบ้านหมดประมาณอายุห้าสิบ แปลว่าเขาจะเกษียณบั้นปลายโดยไม่มีหนี้สินเพราะถ้าหนี้บ้านหมดเนี่ยหนี้ที่เหลือเนี่ยจะไม่เยอะละ
จะสบาย
และใช่จะสบายก็คือเพราะฉะนั้นแปลว่าเขาทำงานจนถึงอายุหกสิบปุ๊บหลังหกสิบเนี่ยเขาจะเริ่มปลอดหนี้หรือถ้าไม่นับบัตรเครดิตเนี่ยก็คือแทบไม่มี
ใช้ชีวิตเกษียณได้สบายๆ
ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นรูปแบบของของการบริหารจัดการหนี้หนี้ที่อยู่ภายใต้วงจรหนี้นี่แหละแต่ว่าป่องเขาในอีกด้านหนึ่งกลับกลายเป็นหนี้เกิดขึ้นเร็วแล้วก็จบลงครับทีนี้ถ้ามองจากคำถามพัดก็คืออาจจะเป็นมุมของวงจรหนี้ที่เกิดแล้วมันจบไม่ลงไงเพราะว่ารายได้เราอาจจะน้อยหรือเรามีความจำเป็นต้อง ใช้จ่ายเยอะที่รัฐอาจจะสนับสนุนไม่พอ ก็อาจจะมีความหวังยากที่จะหลุดครับ ในในแง่ของหนี้ที่จบไม่ลงจนกว่า ความเหลื่อมล้ำกับ การผูกขาดมันจะหมดไป
ค่ะบทบาทของสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารบ้างค่ะมีบทบาทสำคัญแค่ไหนในการที่จะควบคุมหนี้ประชาชน
อ่าจริงๆมีบทบาทมากแต่น่าจะอยู่ที่ coverage ของธนาคาร คือธนาคารทำได้แค่ไหน
ได้
เพราะว่าตอนนี้อ่า ผมคิดว่ามีสองกลุ่มใหญ่ๆ ที่จะเริ่มชัดขึ้นก็คือ บริการเงินผ่อนเนี่ยเติบโตขึ้นมาก เพราะฉะนั้น leasing เช่าซื้อรวมทั้งการผ่อนของ ซึ่งอาจจะไม่ใช่บทบาทของธนาคารโดยตรง เพราะว่ามันมีคนที่สามารถทำหน้าที่นี้ได้แทนธนาคารเยอะขึ้น ก็อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งคือ เจ้าหนี้นอกระบบก็มีบทบาทมาก
เจ้าหนี้นอกระบบ
เช่นผ่อนของมือสอง ลงทุนธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ว่า แล้วเราจะให้แบงก์ coverage ของแบงก์มันควรจะแค่ไหน หรือธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะกำกับแค่ไหน
ปีนี้คิดว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงต่อว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเอาการแล้วก็คนที่อยู่ในระดับรายได้น้อยรายได้ปานกลางก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยอีกขนาดตัวใหญ่แล้วก็เหนื่อยอีกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองว่าปีนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
ก็ต้องดูหลังเลือกตั้งครับ โจทย์ของประเทศไทย คือไม่มีความหวัง ตอนนี้คือคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีความหวังกับ อนาคต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ คนที่ เข้ามาบริหารเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหน ผมว่าอันแรกคือ Hope Management ต้อง บริหารจัดการความหวัง คือพอมันเกี่ยวพันกับอนาคตอ่ะ มันเกี่ยวพันกับโอกาส เกี่ยวพันกับความหวัง เกี่ยวพันกับ ความทุ่มเท ด้วยเช่นกัน
ค่ะในฐานะนักเศรษฐศาสตร์เองมองว่าถ้าคนที่กำลังจะก่อหนี้จะประเมินตัวเองยังไงให้รอบคอบแล้วก็บริหารจัดการหนี้ให้รอดได้คะอาจารย์
ผมคิดว่า ทุกคนสามารถเป็นหนี้ได้ เพราะว่าหนี้ในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะสร้างโอกาสสร้างประโยชน์ได้
ค่ะ
เพียงแต่พึงเป็นหนี้ในระดับที่เรามีความสามารถในการชนะคืนได้ เพราะฉะนั้นประเมินความสามารถในการชนะคือจากอดีตที่ผ่านมาและคาดการณ์ในอนาคต น่าจะเป็นวิธีที่เป็นรูปธรรมสุดครับ
ค่ะแล้วในอนาคตอันใกล้สำหรับสิ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ในระดับเอ่อโครงสร้างนโยบายอาจารย์คิดว่าเรื่องนั้นคืออะไรคะกับเรื่องหนี้ของคนไทยเราเอง
ถ้ามองในความเป็นจริงที่รัฐบาลทำอยู่ ก็มักจะวนไปที่การให้ความรู้ทางการเงิน การมีวินัยทางการเงิน การก่อหนี้เท่าที่จำเป็น
เหมือนผลักมาให้คนเราดูแลตัวเอง
ใช่ ทุกอย่างมันเป็น ภาระของทุกคนนะ คือกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เรามีรูปธรรมอะไรที่รัฐจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อทำให้หนี้มันลดลงนอกเหนือไปจากการ ไปโทษว่าคนไม่มีวินัยใช้เงินไม่จำเป็นฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไหม ก็กลับไปเรื่องเดิมครับ ผมว่าการให้บริการสาธารณะที่ครอบคลุมและเท่าเทียมเนี่ยมีผลช่วยแล้วคือมันไม่ได้ช่วยให้เขาไม่มีหนี้อย่างเดียว แต่มันช่วยให้เขามีโอกาสมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าเปลี่ยนจากคนเป็นหนี้กลายเป็นคนที่มีผลิตภาพที่จะคืนภาษีมาให้รัฐได้ด้วย สุดท้ายมันก็กลับไปที่การศึกษา
การศึกษา
คือการศึกษาที่เท่าเทียมสำคัญมาก การศึกษาที่เท่าเทียมมันสร้างความเท่าเทียมกันหรือสร้างความสามารถของคนที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นจากวันนี้ไปสู่อนาคต ถ้าเราหวังจะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งขนส่งบริการสาธารณะสาธารณสุขณตอนนี้คงไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่การศึกษามันสร้างจากจุดเริ่มต้นไปสู่ในอนาคต เพราะฉะนั้นการศึกษาก็มีโอกาสถ้าจะเป็นจุดหมุนสำคัญ ที่จริงในอีกด้านของความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลเนี่ยเด็กจำนวนมากแม้จะอยู่ในต่างจังหวัดหรือพื้นที่ห่างไกลเขาอาจจะกลายเป็นผู้ประกอบการที่ใช้เครื่องมือดิจิทัลโดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล เขาอาจจะเข้าถึงการศึกษาจากอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศที่เดี๋ยวนี้ก็จะมีซับไทยด้วยที่เก่งมากๆได้ โดยที่บายพาสระยะทางและบายพาสโรงเรียนที่อาจจะมีจำนวนครูไม่มากนักได้เลย เพราะฉะนั้นผมว่าปัจจัยแรกเนี่ยในมุมของการศึกษาและถ้ามองการใช้ประโยชน์จากโลกดิจิทัลเพื่อสร้างการศึกษาที่เท่าเทียม ซึ่งเราพูดน้อยมากส่วนมากเราจะไปพูดถึงความเหลื่อมล้ำแต่อีกด้านหนึ่งดิจิทัลเนี่ยมาสร้างความเท่าเทียมก็ได้ ก็คิดว่าเป็นเป็นภาพในอนาคตครับ
ค่ะ